คุณทิ้งผมไปเพื่อผู้ชายที่โกหกเป็นลมหายใจ สัญญาณแรกที่บอกว่าการแต่งงานของผมกำลังไหลลงท่อเหมือนกาแฟเมื่อวานที่เหลือก้นแก้วมันเกิดขึ้นเช้าวันอังคารวันที่ผมเห็นภรรยาของผมคอลิน ยืนซ้อม น่าตกใจ อยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ ไม่ใช่น่าตกใจแบบเจอเงินยี่สิบในกางเกงตัวเก่า แต่เป็นน่าตกใจแบบคนที่ซ้อมมาแล้วว่าต้องแสดงยังไงเมื่อโดนจับได้ นี่ออดิชั่นออสการ์เหรอผมถามพลางผูกเนคไทในกระจกด้านหลังเธอ คอลินไม่สะดุดเลยแม้แต่นิด แค่ลองสีหน้าใหม่ๆสำหรับพรีเซนต์งานวันนี้นะเธอหันมายิ้มที่ดูจริงพอๆกับแบงค์สามดอลลาร์ ภาษากายสำคัญในงาน เอช อาร์ คุณก็รู้ใช่ไหม แน่นอนแล้วผมก็คือราชินีแห่งอังกฤษ ชื่อของผมคือบานฮาร์เปอร์และในวัย สี่สิบเอ็ด ปีผมเรียนรู้แล้วว่าชีวิตมีอารมณ์ขันที่โหดร้ายมาก ผมเป็นวิศวกรเครื่องกลทำงานกับเครื่องจักรมา ยี่สิบ ปีสร้างสิ่งที่ทำงานได้จริง แต่กลับแต่งงานกับผู้หญิงที่เชี่ยวชาญในการทำลายทุกอย่าง คอลินเป็นผู้หญิงแบบที่โน้มน้าวให้ปลาซื้อน้ำได้ แต่ช่วงหลังๆพลังดึงดูดของเธอดูเหมือนจะชี้ไปในทิศทางที่ไม่มีผมอยู่ในนั้น บานเราต้องคุยกันคืนนี้ เธอพูดพร้อมทาลิปสติกแบบแม่นยำเหมือนศัลยแพทย์ เรื่องของเรา คำว่าเรื่องของเรามันเหมือนประแจที่กระแทกเข้าท้องผม ยี่สิบ ปีของการแต่งงานบทสนทนาที่เริ่มต้นด้วยคำนี้ไม่เคยจบด้วยข่าวดีสักครั้ง โอเค ผมตอบจากเคราสีเทาในกระจก ควรซื้อไวน์หรือว่าคืนนี้ต้องเป็นวิสกี้ เสียงหัวเราะของเธอแข็งปลอม แค่อยู่บ้านตอนหนึ่งทุ่มก็พอ ผมหยิบกาแฟเดินไปที่ประตูแต่ก่อนออกผมเห็นโทรศัพท์เธอสั่นอยู่บนเคาน์เตอร์ หน้าจอแสดงข้อความตัวอย่างจากคนชื่อ แอล อดใจรอไม่ไหวที่จะเจอเธอคืนนี้นะสวย โอเค งั้นนี่คือเหตุผลที่เธอฝึกน่าตกใจ การขับรถไปทำงานให้เวลาผม สามสิบ นาทีในการย่อยความจริง ยี่สิบ ปีของการแต่งงาน ลูกสาวสองคน บ้านที่ใกล้ผ่อนหมด เบคกำลังจะจบจิตวิทยาที่ยูทีดัลลัส ซินเวียเพิ่งเปิดบริษัท organize event ของตัวเอง ทั้งคู่ได้เสน่ห์ของคอลิน แต่ผมคิดว่าพวกเธอได้ความซื่อสัตย์จากผมอย่างน้อยผมก็หวังแบบนั้น โทรศัพท์ดังขึ้นเมื่อผมเข้าลานจอดรถที่บริษัท บานนายฟังดูเหมือนโดนขโมยข้าวเที่ยง วินโรดริเกรสเพื่อนสมัยมหาลัยของผมที่ผันตัวเป็นนักสืบเอกชน มีอะไรติดคอ เขาถาม คำแนะนำเรื่องแต่งงานจากคนที่หย่าสามครั้งขอบายนะ นั่นแหละทำให้ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรที่ใช้ไม่ได้ผล เล่ามา ผมเล่าให้เขาฟังเรื่องข้อความเรื่องกระจกเรื่อง เราต้องคุยกันคืนนี้ วินเงียบไปซึ่งหมายความว่าเขากำลังจดบันทึกหรือไม่ก็กำลังเล่นไพ่คนเดียว อยากฟังความเห็นแบบมืออาชีพไหม เขาถาม ผมมีตัวเลือกอื่นไหม เธอกำลังนอกใจในคำถามคือนายอยากรู้รายละเอียดหรือแค่ไฮไลท์ วันทำงานของผมผ่านไปแบบเบลอ น่าขันดี ผมคำนวณจุดที่เหล็กจะแตกหักได้อย่างแม่นยำแต่ผมมองไม่เห็นจุดร้าวในชีวิตแต่งงานของตัวเองเลย หกนาฬิกาสามสิบนาทีเย็น ผมนั่งอยู่ในรถหน้าบ้านชานเมืองดัลลัสที่เราพักมาสิบห้าปี จากข้างนอกมันดูสมบูรณ์แบบ สนามหญ้าที่ตัดเรียบร้อย บ้านสองชั้น รั้วไม้สีขาวที่เราเคยทาด้วยกันเมื่อสามปีก่อน แต่หน้ากากของคำว่าสมบูรณ์แบบมักซ่อนความจริงที่น่าเกลียดเอาไว้ คอลินนั่งรอในห้องนั่งเล่น นั่งตรงขอบโซฟาหนังราวกับพร้อมจะหนีตลอดเวลา เธอเปลี่ยนเป็นชุดยืนกับเสื้อไหมพรม ชุดที่ดูเป็นมิตรสำหรับบทสนทนาหนักๆบานนั่งก่อนสิเธอตกบอกข้างตัว ผมไม่ได้นั่ง ผมว่าครั้งนี้ผมยืนดีกว่าขอบคุณ เธอถอนหายใจแบบคนที่ซ้อมบทนี้มาแล้ว มันไม่ work แล้วเราทั้งคู่รู้ดี นิยามคำว่ามัน การแต่งงานของเราเราห่างกันไปเราต้องการสิ่งที่ต่างกัน ผมพยักหน้าช้าๆและสิ่งที่เธอต้องการย่อมาจากตัว แอล ใช่ไหม สีหน้าตกใจที่ซ้อมมาปรากฏตัว คุณพูดอะไร ข้อความเมื่อเช้าอดใจรอไม่ไหวที่จะเจอเธอคืนนี้นะสวย เว้นแต่ว่าธนาคารจะส่งข้อความหวานๆให้คุณก็แปลว่ามีใครบางคนยุ่งกับชีวิตคุณอยู่ หน้ากากของคอลินร่วงลงไปชั่ววินาที เผยให้เห็นอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็น ความโล่งใจ เธอดีใจที่ถูกจับได้ เขาชื่อแลนซ์ เธอพูดเบาๆ แลนซ์ มอริสัน เราเจอกันที่งานการกุศลฮาร์ลีย์ฟาวเดชั่นเมื่อสามเดือนก่อน แลนซ์ มอริสัน ชื่อนั้นผมรู้จัก นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่งงานแล้ว ขับเรนจ์โรเวอร์สีดำด้านที่ตะโกนคำว่า วิกฤตวัยกลางคน จากระยะสามบล็อก เขาเคยอยู่ในนิตยสารธุรกิจท้องถิ่น พูดถึงโปรเจกต์ห้างของเขาราวกับกำลังวาดโบสถ์ซิสทีน แลนซ์ มอริสันที่แต่งงานแล้ว ผมถาม เขาแยกกันอยู่แล้ว คอลินรีบพูด แยกกันแบบกำลังจะหย่า หรือแยกกันแบบ ภรรยาผมไม่เข้าใจผม เธอลุกขึ้นอารมณ์แตก อย่าประชดบานมันยากพอแล้ว ยากสำหรับใคร คุณมีเวลาสามเดือนในการทำใจ ผมมีเวลาสามนาที โทรศัพท์ผมสั่น ข้อความจากเบค พ่อมารับหนูที่มหาลัยได้ไหมรถสตาร์ทไม่ติด จังหวัดสมบูรณ์แบบ ผมหยิบกุญแจ เราคุยกันทีหลัง ผมบอกคอลิน ผมจะไปรับลูกสาว คุณจำเธอได้ใช่ไหม หนึ่งในคนที่เรื่องนี้กระทบนอกจากคุณกับแลนซ์ การขับรถไปยูทาห์ดัลลาสทำให้ผมมีเวลาคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เบครออยู่หน้าตึกจิตวิทยา เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ แว่นกรอบหนา เธอขึ้นรถนั่งลงอย่างลื่นไหลแบบที่ได้ยินดีที่สุดจากเราสองคน ขอบคุณที่มารับนะพ่อ พ่อดูแย่มาก แม่กับพ่อกำลังจะหย่ากัน เบคกระพริบตาหนึ่งครั้ง สมองเธอประมวลผลแบบนักจิตวิทยาฝึกหัด จากนั้นเธอบีบมือผม หนูเสียใจนะพ่อแต่พูดตรงๆหนูไม่แปลกใจเลย อธิบายหน่อยสิ แม่แปลกไปช่วงนี้วอกแวกมีความสุขแต่ไม่รวมเราด้วย เธอจ้องหน้าผม มีผู้ชายคนอื่นใช่ไหม แลนซ์มอริสันนักอสังหา เบคเงียบไป พ่อภรรยาเขามาลีนมอริสัน อยู่ในวิชาจิตวิทยาผิดปกติกับหนู แม้แต่ลูกผมยังรู้มากกว่าผม ควรจะอาย แต่ผมกลับรู้สึกโล่ง ถ้าทุกคนเห็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็น บางทีผมอาจไม่ได้บ้า พ่ออยากให้หนูทำอะไร เบคถาม เป็นลูกของพ่อ อย่าเลือกข้าง นี่คือเรื่องของแม่กับพ่อและแลนซ์มอริสัน ตอนเรากลับถึงบ้าน รถของคอลินหายไป บนเคาน์เตอร์มีโน้ต ไปคิดอะไรบางอย่างกลับพรุ่งนี้จะคุยกันสิ เบคอ่านจากด้านหลังผม โอเค นั่นไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิด ผมเปิดตู้เย็น จ้องเข้าไปเหมือนมันเก็บความลับจักรวาลไว้ สั่งพิซซ่าแล้วดูอะไรโง่ๆกันไหม ผมถาม ขอเป็นอาหารจีนกับอะไรที่รุนแรงได้ไหม ตกลง ระหว่างรอไก่ในผลโซ่ ผมตระหนักถึงบางสิ่ง ครั้งแรกในรอบหลายเดือน ผมรู้สึกผ่อนคลายในบ้านของตัวเอง ไม่ต้องเดินบนเปลือกไข่ ไม่ต้องเดาอารมณ์เธอ ไม่ต้องแกล้งทำว่าทุกอย่างโอเค บางทีการหย่าอาจจะไม่แย่ขนาดนั้น ความคิดบวกนั้นอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมง สถานที่สามแห่งรูปแบบเดิมเสมอ บล็อกเวลาละสองชั่วโมงจ่ายสดของห้องที่เป็นส่วนตัว และรอบคอบ ผมวางเบียร์ลงช้าๆ พวกเธอสองคนต้องออกไปจากเรื่องนี้ ผมบอก เราอยู่ในนี้ไปแล้ว เบคพูด แม่ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของมันตั้งแต่วินาทีที่เธอเลือกจะระเบิดครอบครัวเรา นอกจากนี้มาลีนมอริสันอยากพบพ่อ ซินเวียเสริม ไม่มีทาง พ่อ ซินเวียพูดอย่างใจเย็น มาลีนมีข้อมูลที่พ่อจำเป็นต้องรู้เธอมีทนายที่เชี่ยวชาญคดีอย่างมูลค่าสูงที่เกี่ยวข้องกับชู้สาวด้วยและเธอมีรูปถ่าย รูปถ่ายเยอะมาก เบคเติม ยี่สิบ นาทีต่อมาเรานั่งอยู่ในร้านกาแฟใกล้มหาวิทยาลัยรอมาลีนบริสัน ผมคิดว่าผมจะได้เจอผู้หญิงที่แตกสลายขมขื่นร้องไห้กับกระดาษทิชชู่ ผู้หญิงที่คร่ำครวญถึงการแต่งงานที่ล้มเหลว แต่ความจริงคือ มาลีนมอริสันเป็นผู้หญิงวัยต้น สี่สิบ ดวงตาคมกริบแบบที่ดูเหมือนจะบริหารบริษัทฟอร์จูน ห้าร้อย ได้ก่อนมื้อเที่ยง และยังมีพลังพอจะยึดประเทศเล็กๆต่อได้ในช่วงบ่าย คุณฮาร์เปอร์ เธอพูดนั่งลงด้วยความเร็วของคนที่ไม่เสียเวลากับคำทักทายไร้สาระ ดูเหมือนเรามีปัญหาร่วมกัน แลนซ์ มอริสัน ผมตอบ แลนซ์ มอริสัน เธอย้ำ เธอเปิดแฟ้มหนังเลื่อนรูปหนึ่งมาทางผม ถ่ายเมื่อวันอังคารที่แล้วที่โรงแรมเมดูเลส ภาพแสดงให้เห็นแลนซ์และคอลินกำลังเดินเข้าห้องโรงแรม คอลินกำลังหัวเราะกับสิ่งที่เขาพูด พวกเขาดูมีความสุข ไร้กังวล เหมือนคนที่ไม่มีคู่สมรสไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีชีวิตแต่งงาน ยี่สิบ ปีให้ต้องคำนึงถึง ยังมีอีก มาลินพูด แต่ฉันคิดว่าคุณเข้าใจแล้ว คุณต้องการอะไร ผมถาม ฉันต้องการให้แลนซ์เข้าใจว่าการกระทำมีผลตามมา ฉันต้องการให้เขาสูญเสียทุกอย่างที่เขาเอาไปจากฉัน ชื่อเสียงความสัมพันธ์ทางธุรกิจความมั่นคงทางการเงิน และความสามารถในการใช้เสน่ห์เอาตัวรอด เบคกับซินเวียมองหน้ากัน นี่คือประเภทผู้หญิงของพวกเธอ คุณคิดจะทำยังไง ซินเวียถาม มาลินยิ้ม และมันไม่ใช่รอยยิ้มที่น่ารักเลย แลนซ์ใช้บัตรเครดิตที่เป็นบัญชีร่วมของเราเพื่อจ่ายค่าการคบชู้ ค่าโรงแรมมื้อเย็นราคาแพงของขวัญให้แฟนหลายคนของเขา เขาคิดว่าฉันไม่รู้แต่ฉันบันทึกทุกอย่าง เธอดึงแฟ้มอีกอันออกมา ภายในเต็มไปด้วยใบแจ้งหนี้ใบเสร็จและรายการธนาคาร เขายังยืมเงินจากวงเงินบ้านของเราเพื่อไปจ่ายหนี้การพนันโดยที่ฉันไม่รู้และไม่ยินยอม นั่นคือการฉ้อโกง เบคพูด นั่นคืออำนาจต่อรอง มาลินแก้ แลนซ์กำลังจะเรียนรู้ว่าการทิ้งฉันคือความผิดพลาดที่แพงที่สุดในชีวิตเขา ผมมองผู้หญิงที่นั่งตรงข้าม ทำไมคุณถึงแชร์เรื่องนี้กับผม เพราะภรรยาของคุณไม่ใช่คนเดียวที่เขาคบ และเธอจะไม่ใช่คนสุดท้าย เขาใช้เธอแบบเดียวกับที่เขาใช้เจนนิเฟอร์ วอนอแมนดาไพรส์และผู้หญิงอีกอย่างน้อยสามคนที่ฉันหาเจอแล้ว เธอเลื่อนรูปอีกใบมาให้ผม เป็นภาพแลนซ์กับผู้หญิงผมสีน้ำตาลที่ผมไม่รู้จัก ถ่ายในบาร์ของโรงแรม รูปนี้ถ่ายเมื่อวาน มาลินพูด ขณะที่ภรรยาของคุณคิดว่าเธอกำลังมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับสามีฉัน ร้านกาแฟรู้สึกเล็กลง อุ่นขึ้น อึดอัดขึ้น ผมหันไปมองลูกสาว พวกเธอมองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงและความมุ่งมั่น คุณต้องการอะไรจากผม ผมถาม ความร่วมมือ แลนซ์ทำให้เราทั้งคู่ดูโง่ แต่เราไม่จำเป็นต้องโง่อีกต่อไป เราสามารถทำให้เขาจ่ายในสิ่งที่เขาทำได้ ซินเวียโน้มตัวไปข้างหน้า ความร่วมมือแบบไหน รอยยิ้มของมาลินกว้างขึ้น แบบที่ทำให้แลนซ์มอริสันเรียนรู้ว่าบางความผิดพลาดแพงเกินกว่าจะฟื้นตัวได้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา เรานั่งอยู่ในครัวของผม มาลินแผ่แผนออกมาบนโต๊ะ แผนที่แม้แต่นักวางกลยุทธ์ทางทหารยังต้องยอมรับ เธอเตรียมตัวมาหลายเดือน บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของแลนซ์ สร้างคดีที่จะทำลายเขาทั้งทางการเงินและสังคม นี่การพนันคือกุญแจ เธออธิบาย แลนซ์เป็นหนี้คนที่ไม่รับแผนผ่อนชำระ เมื่อรายได้ของเขาหายไปพวกนั้นจะมาหาเขาเอง แล้วรายได้เขาจะหายไปได้ยังไง ผมถาม ธุรกิจอสังหาขึ้นอยู่กับชื่อเสียงและความสัมพันธ์ หุ้นส่วนของเขาเป็นพวกผู้ชายรักครอบครัวหัวอนุรักษ์ไม่ชอบการนอกใจและการพนัน เมื่อพวกเขารู้ว่าเขาทำอะไร เบคพยักหน้า ทำลายทางสังคม ทำลายทางการเงิน ซินเวียเสริม ประเภทที่ฉันชอบที่สุด มาลินหันมามองผม คำถามคือคุณอยากให้เกิดอะไรกับภรรยาของคุณ ผมนึกถึงคอลิน น่าจะอยู่ที่บ้านของทารา กำลังวางแผนชีวิตใหม่กับชายที่กำลังนอกใจเธอ ในแบบเดียวกับที่เขานอกใจภรรยา ส่วนหนึ่งของผมอยากเตือนเธอ อยากช่วยเธอจากความอัปยศที่กำลังจะมา แต่ส่วนที่ใหญ่กว่าของผม นึกถึงการแต่งงาน ยี่สิบ ปี ลูกสาวสองคนที่สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า แม่ที่ไม่ทิ้งครอบครัวเพียงเพราะผู้ชายโกหกเป็นลมหายใจ และน้ำเสียงเย็นชาของคอลิน วันที่เธอบอกว่าการแต่งงานของเราจบแล้ว ผมอยากให้เธอเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเธอเลือกอะไร ผมพูดในที่สุด มาลินพยักหน้า งั้นเราจะเข้ากันได้ดีมาก โทรศัพท์ผมสั่น ข้อความจากคอลิน คืนนี้ยังอยู่ที่บ้านทาราพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องนัทนาย ผมโชว์ข้อความให้ทุกคนดู พรุ่งนี้จะน่าสนใจมาก มาลินพูด พรุ่งนี้ ผมแก้ แลนซ์มอริสันจะได้เรียนรู้ว่าบางเกมมีกฎที่เขาไม่เข้าใจ และคอลิน กำลังจะเรียนรู้ว่าผู้ชายที่เธอทิ้งผมไปหาไม่คุ้มกับ ยี่สิบ ปีที่เธอโยนทิ้งไปเลย ความงามของแผนที่วางมาอย่างสมบูรณ์แบบ คือมันคลี่คลายด้วยความแม่นยำเหมือนนาฬิกาสวิส ความจริงที่น่าเกลียดของการแก้แค้น คือมันบังคับให้คุณกลายเป็นคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็น และเช้าวันพฤหัสบดี ผมเริ่มค้นพบว่า ผมมีพรสวรรค์ทั้งสองอย่าง เก้าโมงเช้าพอดีแป๊ะ แผนของมาลินเริ่มต้น เมื่อทนายความฝ่ายหย่าของเธอเข้าไปยื่นเอกสารให้แลนซ์ในออฟฟิศ ไม่ใช่เอกสารหย่าปกติ แต่เป็นเอกสารที่รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินอย่างละเอียด ข้อกล่าวหาเรื่องฉ้อโกง และคำร้องขออายัดทรัพย์สินทันที วินโทรมารายงานผลทุกชั่วโมง เก้านาฬิกาสิบห้านาที แลนซ์โทรหามาลินเข้าสู่ระบบฝากข้อความ เก้านาฬิกาสามสิบนาที แลนซ์โทรหาทนายของตัวเองทนายขึ้นศาลทั้งวัน เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที แลนซ์โทรหาคอลินทาราบอกว่าเธอกำลังประชุม สิบนาฬิกา แลนซ์เดินวนในออฟฟิศเหมือนเสือในกรง ผมนั่งอยู่ในออฟฟิศของตัวเอง พยายามจดจ่อกับการคำนวณโครงสร้าง ขณะชีวิตผมระเบิดอย่างน่าพึงพอใจในเวลาเดียวกัน สิบนาฬิกาสามสิบนาที โทรศัพท์ผมดัง บาน เสียงของคอลินสั่น เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้ ผมนึกว่าเราจะคุยพรุ่งนี้กับทนายคุณ มีบางอย่างเกิดขึ้นแลนซ์มัน มีความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดแบบไหน ช่วยมาที่บ้านทาราได้ไหม ได้โปรด บ้านของทาราอยู่ในย่านที่ ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสนามหญ้าและชีวิตแต่งงานของเพื่อนบ้าน ผมเคยไปที่นั่นหลายสิบครั้ง ทนงานเลี้ยงที่ทารานั่งเป็นราชินีข่าวลือ ในขณะที่สามีของเธอหลบไปที่เวิร์กช็อป คอลินเปิดประตู หน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอน ด้านหลังเธอ ผมเห็นทารายืนแอบฟัง ด้วยสีหน้าของคนที่ได้กลิ่นดราม่า บานขอบคุณพระเจ้า คอลินพูด ลากผมไปที่ห้องนั่งเล่น ภรรยาของแลนซ์เสียสติไปแล้ว เธอยื่นเอกสารบ้าๆกล่าวหาว่าเขาฉ้อโกงและมีชู้ และมีชู้ ผมเสริม มันบ้าไปแล้วเธอคิดได้ยังไง คอลินมองผมด้วยสายตาคม เธอมีรูปถ่ายของเราด้วย อ๋อ งั้นก็อธิบายข้อกล่าวหาได้ดีเลย ในที่สุดทาราพูดขึ้น บานนี่ไม่ใช่เวลามาเหน็บแนม คอลินต้องการการสนับสนุนตอนนี้ เธอต้องการหรือ ผมถาม เพราะมันดูเหมือนว่าเธอเลือกทางของตัวเองไปแล้วชัดเจน โทรศัพท์ผมสั่น ข้อความจากวิน แลนซ์ออกจากออฟฟิศแล้วมุ่งหน้าไปย่านทาราอีกยี่สิบนาที เวลาสมบูรณ์แบบ คอลิน ผมพูด มีบางอย่างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับแลนซ์ อีกแล้วเหรอ ผมหยิบโทรศัพท์ออกมา โชว์รูปที่วินถ่ายแลนซ์กับเจนนิเฟอร์วอน คอลินจ้องหน้าจอ สีหน้าสลับระหว่างสับสนจำได้เข้าใจ รูปพวกนี้ถ่ายเมื่อไหร่ เธอถามเบาๆ วันอังคาร ขณะที่คุณคิดว่าคุณมีความสัมพันธ์แบบพิเศษ ทาราโน้มตัวมาดูรูป โอ้ที่รัก เธอพูด แต่น้ำเสียงบอกว่าเธอไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ ยังมีอีก ผมพูด สไลด์ไปยังรูปของแลนซ์กับอแมนดาไพรซ์ กับผู้หญิงผมสีน้ำตาล กับผู้หญิงอีกสองคนที่ผมไม่เสียเวลาจำชื่อ คอลินทรุดตัวลงบนโซฟาของทารา เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน ผมเชื่อว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เสียงปิดประตูรถดังจากข้างนอก ผ่านหน้าต่าง ผมเห็นเรโทรสีดำด้านของแลนซ์จอดเอียงๆแบบคนรีบจัด นั่นแลนซ์ คอลินพูดรีบลุกขึ้น ฉันต้องคุยกับเค จริงๆ ผมพูด ผมว่าเราทุกคนควรคุยกับเค แลนซ์พุ่งเข้ามาในบ้านของทาราโดยไม่เคาะ ความเงียบปกติของเขาหายไป แทนที่ด้วยพลังของคนที่โลกกำลังพัง เขาหยุดทันทีที่เห็นผม เขามาทำอะไรที่นี่ ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันแลนซ์ ผมพูด คอลินกำลังโชว์รูปที่น่าสนใจให้ผมดูอยู่ สายตาของแลนซ์พุ่งไปที่คอลิน ที่กำลังถือโทรศัพท์ของผม คอลินที่รักไม่ว่าเขาจะบอกอะไร เจนนิเฟอร์วอนคือหุ้นส่วนทางธุรกิจ คอลินขัด หน้าของแลนซ์ผ่านอารมณ์หลายแบบ ก่อนจะหยุดที่ความโกรธป้องกันตัว เจนนิเฟอร์เป็นเลขาของผม เรามีประชุมธุรกิจ ประชุม สี่สิบห้า นาทีในโรงจอดรถ คอลินเธอไม่เข้าใจ ภรรยาผมจ้างนักสืบตามผม เธอพยายามทำให้ความสัมพันธ์ธุรกิจดูเหมือนอย่างอื่น ทาราหัวเราะเบาๆ ความสัมพันธ์ทางธุรกิจแน่นอน แล้วอแมนดาไพรซ์ล่ะผมถาม คุณทำธุรกิจประเภทไหนกับภรรยาของหุ้นส่วนคุณ แลนซ์หันมาหาผมเต็มตัว และผมเห็นจังหวะที่เขาตัดสินใจ บุกกลับ รู้ไหมว่าปัญหาของคุณคืออะไรบาน คุณรับไม่ได้ที่คอลินเลือกผมแทนคุณ จริงๆแล้วปัญหาของผมคือ คอลินเลือกคนโกงที่เป็นชู้เป็นทางมีหนี้การพนันและข้อกล่าวหาฉ้อโกง หนี้การพนัน คอลินมองสลับระหว่างเรา นี่อะไร กรามของแลนซ์ตึง นั่นไม่ใช่เรื่องของคุณ ห้าหมื่นดอลลาร์ ผมพูดต่อ กับคนที่ไม่เป็นมิตรเลย บวกกับเงินที่คุณขโมยจากบัญชีร่วมของคุณกับมาลีนเพื่อจ่ายโรงแรมและของขวัญให้แฟนหลายคนของคุณ ผมไม่ได้ขโมยอะไรเลย สามีของทาราปรากฏตัวที่ประตู เพราะเสียงดัง ทุกอย่างโอเคไหม แค่ทำความรู้จักแฟนใหม่ของคอลินให้ดีขึ้น ผมพูด คุณรู้ไหมว่าเขาใช้บัตรเครดิตของภรรยาเพื่อจ่ายค่าชู้ แลนซ์ก้าวเข้ามาใกล้ หน้าแดงจัด คุณต้องหุบปากเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นอะไร คุณจะให้คนที่คุณเป็นหนี้ห้าหมื่นมาทำร้ายผมเหรอ บ้าน คอลินพูดเสียงแข็ง หยุดเถอะ หยุดอะไร บอกความจริง แฟนของคุณเป็นคนโกงเป็นนักพนันและเป็นขโมย และคุณทิ้งผมไปเพื่อเขา มือของแลนซ์กำแน่นเป็นหมัด ผมบอกแล้ว หุบปาก ทำให้ผมหุบสิ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา เคลื่อนไหวช้าเหมือนภาพสโลโมชัน แลนซ์เหวี่ยงหมัด หมัดแบบไม่มีทิศทางชัดเจนล่วงหน้าจากสามจังหวัดข้างหน้า ผมขยับหลบ จับข้อมือเขา ใช้แรงเหวี่ยงของเขาเอง ส่งเขาพุ่งไปที่โต๊ะกาแฟของทารา เขาล้มกระแทก แมกกาซีนกระจาย แจกันดอกไม้ล้มลง ตอนที่เขาพยายามลุก ผมยืนอยู่เหนือเขา นอนอยู่ตรงนั้นแลนซ์ ผมพูดเบาๆ คุณกำลังทำให้ตัวเองดูน่าสมเพช และเขาก็นอนอยู่ตรงนั้นจริงๆ คอลินมองพวกเราทั้งสอง เหมือนไม่เคยรู้จักพวกเรามาก่อน บานคุณเป็นอะไรไป ความชัดเจน ผมตอบ ยี่สิบ ปีของการแต่งงาน และผมเพิ่งเห็นชัด โทรศัพท์ผมดัง ชื่อซินเวียขึ้นบนหน้าจอ พ่อพ่ออยู่ที่บ้านทาราใช่ไหม ใช่ ดีเปิดช่องข่าวช่องแปดเดี๋ยวนี้ ทาราคว้ารีโมทเปิดทีวี ผู้สื่อข่าวยืนหน้าอาคารออฟฟิศของแลนซ์ ถือไมโครโฟน ข้อกล่าวหาเรื่องฉ้อโกงและการเป็นชู้เขย่าชุมชนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในดัลลัส ภาพตัดไปยังวิดีโอแลนซ์เดินเข้าออฟฟิศตอนเช้า จากนั้นเป็นภาพโครงการต่างๆของบริษัท หุ้นส่วนธุรกิจของบริษัทปฏิเสธให้ความเห็น แลนซ์ลุกขึ้นอย่างลำบาก จ้องทีวี มันเป็นไปไม่ได้ สื่อรู้ได้ยังไง ผมหันไปมองคอลิน เธอกำลังดูการล่มสลายของแฟนของเธอบนทีวี ด้วยความสยดสยองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คอลิน ผมพูดอย่างแผ่ว นี่คือคนที่คุณทิ้งผมไปหา ผู้ชายที่โกหกทุกคนในชีวิตเขารวมถึงคุณด้วย เธอไม่ตอบ แต่น้ำตาเริ่มก่อตัวในดวงตา แลนซ์คว้ากุญแจจากพื้น ผมต้องไป ผมต้องแก้ไขเรื่องนี้ แลนซ์ คอลินเรียก แต่เขาก็เดินไปที่ประตูแล้ว ที่รักเดี๋ยวผมโทรหาคุณ นี่มันแค่ความเข้าใจผิด ประตูปิดดังปัง ความเงียบตกลงในห้องนั่งเล่นของทารา มีเพียงเสียงข่าวในทีวี ว้าว ทาราพูดในที่สุด ดราม่าดีมาก คอลินหันมาหาผม ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและสับสน คุณวางแผนเรื่องนี้ ทั้งหมด ผมไม่ได้วางแผนอะไรเลย ผมพูดตามความจริง ผมแค่ตัดสินใจว่าจะไม่เป็นคนเดียว ในดัลลัสที่ไม่รู้ว่าแลนซ์ มอริสันเป็นคนแบบไหน คุณทำลายเขา ไม่คอลิน แลนซ์ มอริสันทำลายตัวเอง ผมแค่ทำให้ทุกคนรู้เรื่อง โทรศัพท์ผมสั่น ข้อความจากมาลีน เฟสหนึ่งเสร็จแล้ว พร้อมสำหรับเฟสสองไหม ผมมองไปที่คอลิน นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของเพื่อนรัก ดูความสัมพันธ์ใหม่ของเธอล่มสลายสดๆทางทีวี ส่วนหนึ่งของผมสงสารเธอ แต่ส่วนที่ใหญ่กว่า นึกถึงการแต่งงาน ยี่สิบ ปี และลูกสาวสองคนที่สมควรได้ดีกว่านี้ คอลิน ผมพูด เรายังต้องคุยเรื่องการนัดทนายของคุณ ฉันรับมือกับเรื่องนี้ไม่ไหวตอนนี้ น่าเสียดายที่ปัญหาของแลนซ์ มอริสันกำลังจะกลายเป็นปัญหาของคุณ ถ้าคุณไม่อยากทบทวนการตัดสินใจล่าสุดของคุณใหม่ เธอมองขึ้นมาหาผม และเป็นครั้งแรกตั้งแต่เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มต้น ผมเห็นความไม่แน่ใจ ในดวงตาของเธอ หมายความว่ายังไง ผมยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น ผมหมายถึง เรื่องของแลนซ์ มอริสันยังเพิ่งเริ่มต้น และคุณต้องตัดสินใจว่า คุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของตอนจบของมัน หรือไม่ ด้านนอก เรนจ์โรเวอร์ของแลนซ์พุ่งออกจากถนนหน้าบ้านทารา ด้วยความสิ้นหวังของผู้ชายที่เพิ่งเริ่มเข้าใจ ผลลัพธ์ของการตัดสินใจของตัวเอง เกมนี้ เพิ่งจะเริ่มน่าสนใจจริงๆ